สามไป ลุ้น เอาใหม่นะครับอันนี้เอาจริงแล้วเจ้าสาวห้ามหลอกนะครับห้ามหลอก
ด้านบนครับผมด้านบน ประคองไว้หน่อยครับประคองไว้เดี๋ยวร่วงตกลงไป กอดเลยครับกอดเอวนั่นแหละจับเอวไว้สองข้างเลย
หนึ่ง สอง สามโยน อยากจะเห็นภาพช้าตอนที่ได้ดอกไม้เมื่อกี้จริงๆ เหมือนลักษณะเธอมีผู้ชายอยู่ข้างๆ อ๋อฟุก เอ่อขอขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับเดินด้านบนเลยครับ เออ ครับ ความรู้สึกคนไม่ได้รู้อยู่แล้วครับว่ามันหดหู่มาก นะครับเลยไม่อยากสัมภาษณ์เอาสัมภาษณ์คนที่ได้ดีกว่านะครับรู้สึกยังไงที่ได้ผู้ชายเป็นของตัวเองแล้วครับโอ้ แรงไปใช่ไหม